เครื่อง Double Heat Press เครื่องที่จะทำให้คุณสร้างสินค้าต่างๆ ได้มากมาย ทั้งพิมพ์เคสโทรศัพท์ นาฬิกา เสื้อยืด จิ๊กซอว์หรือแม้แต่แก้วน้ำก็สามารถทำได้ง่ายๆ
ค่ะ ก่อนอื่นต้องอธิบายเรื่องของกระดาษนะคะ กระดาษที่เราจะพิมพ์เสื้อ COTTON เรียกว่ากระดาษ transfer นะคะ ซึ่งจะมี 2 ชนิด ตารางหลังแดงอย่างนี้นะคะสำหรับเสื้อสีอ่อนหรือสีขาวนะคะ ส่วนหลังน้ำเงินนี้สำหรับเสื้อสีเข้ม การใช้ต่างกันนะคะหันมาดูด้านหน้า เสื้อสีอ่อนจะพิมพ์กลับด้านนะคะ ซ้ายเป็นขวานะคะ ส่วนเสื้อสีเข้มจะไม่พิมพ์กลับด้านนะคะ แล้วหมึกที่ใช้นะคะจะต้องเป็นหมึก pigment เท่านั้นนะคะ หมึกกันน้ำ pigment ใช้หมึก sublimation เหมือนเคสเหมือนถ้วยไม่ได้นะคะ ข้อนี้เป็นสิ่งสำคัญเพราะเมื่อใช้แล้วมันจะเบลอทีหลังนะคะ เมื่อเราได้แล้วนะคะ ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องทำอยู่ในสี่เหลี่ยมนะคะ เราสามารถ die cut ได้นะคะ die cut ออกมาเป็นตัวออกมาได้ ต้องพึงจำไว้นะคะว่ากระดาษหลังแดงที่สำหรับเสื้อขาวนี้นะคะ เนื้อของกระดาษมันจะเป็นสีใสๆนะคะนั้นเราตัดเกินมาอย่างนี้ได้ไม่เป็นไรนะคะ เกินมาอย่างนี้ได้ แล้วก็ตัด free form ไปเลยครับเราต้องการ die cut ยังไงแล้วก็ตัดไปนะคะ ควรตัดให้เกินมาหน่อยหนึ่งเพราะเหตุผลว่าถ้าเราตัดชิดเกินไป เราจะไปกินของเนื้อสี ที่เราต้องการสีจะมาไม่ครบนะคะเราตัดเกินมาหน่อยหนึ่ง แต่สำหรับเสื้อสีเข้มต้องจำไว้เสมอว่า กระดาษจะเป็นสีขาวทึบๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาตัดจะมีความเป็นถ้าเราตัด ให้มีขอบขาว เมื่อลงบนเสื้อสีเข้ม ความเป็นสีขาวของขอบก็จะยังอยู่นะคะแต่ทีนี้อันนี้ ของเราต้องการโชว์ความเป็นขอบขาวนะคะ แต่ถ้าเราต้องการให้พอดีเป๊ะเราก็สามารถตัดพอดีอย่างนี้ได้เลยนะคะ เราก็จะไม่เห็นขอบขาว หรือถ้าเกิดตรงไหนที่ตัดไดคัตยาก ให้ตีสีพื้นขอบนะคะ ให้ตอนทำ Photoshop ให้ทำสีพื้นขอบเกินมาเป็นสีของเสื้อ เมื่อตัดแล้วจะได้กลมกลืนนะคะ เพราะอย่างนี้บางทีเราอาจจะตัดไม่พอดีใช่ไหมคะอย่างเส้นผมแบบนี้อาจจะตัดยาก ถ้าเราตัดพอดีมันจะ นี่นะคะ มันจะมีเห็นความเป็นขอบขาวต้องจำไว้นะคะ ถ้าไม่อยากเห็นขอบขาวต้องตีสีพื้น เส้นเสื้อสีดำแล้วก็ไดคัตเด็กในคอม Photoshop ให้มีพื้นขอบเป็นสีดำนะคะ หรือเสื้อสีเขียวเราก็ตีสีพื้นเป็นสีเขียวนะคะ มันจะได้ออกมา smooth แต่นี่คือทำให้ดูเป็นคร่าวๆนะคะ อันนี้ก็จะมีขอบสีขาวให้เห็น นะคะ จำไว้นะคะว่าพิมพ์ไม่กลับด้านนะคะสำคัญมากนะคะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ โอเค เราจะสาธิตการทำเสื้อขาวก่อน เสื้อขาวนะคะ วิธีทำแล้วก็มาที่ตรงเครื่องนะคะ เราจะตั้งค่าไว้ที่อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ 355 สูงสุด 355 เวลาจะตั้งที่ 25 วินาทีนะคะ ตอนนี้ เราอุณหภูมิถึงแล้วนะคะ แล้วก็ คว่ำลงอย่างนี้เลยนะคะสำหรับเสื้อ สำหรับเสื้อขาวคว่ำลงอย่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็จัดให้พอดี แล้วก็ลงเสื้อ จะลงตำแหน่งไหนก็ได้ของเสื้อนะคะ แล้วก็วางไว้อย่างนี้ก็ได้นะคะ จะวางแนว ตั้งแนวนอนก็ได้ แล้วแต่เรานะคะ แต่จำไว้ว่าเราต้องกดคว่ำลงนะคะ วางให้ตึงๆนะคะ แล้วก็กดลง แรงหน่วงก็แน่นพอดีพอดีนะคะ แล้วกดนับถอยหลังประมาณแค่ 25 วินาทีเท่านั้น โอเค มาถึงเวลาแล้วนะคะ เราก็ดึงขึ้นมา กดปิดก่อนนะคะ ตรงนี้สำคัญมากนะคะ เรายังไม่สามารถดึงกระดาษข้างหลังออกได้ในทันที เราต้องรอให้ข้างหลังนี้เย็นก่อนนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะคะ เราก็ดึงข้างหลังออกธรรมดานะคะ เสร็จแล้วค่ะ ตรงนี้ก็เป็นสำหรับเสื้อสีขาวนะคะ ก็จะเสร็จแล้วสวยงามนะคะ ดูตอนเย็นนะคะ โอเค ต่อไปเป็นเสื้อสีนะคะ เสื้อสีนะคะ เราก็วิธีแกะจะแตกต่างกัน เราคือใช้นิ้วเกลี่ยเกลี่ยนะคะ จะแกะง่ายค่ะ ใช้นิ้วใช้กลางนิ้วของเนื้อเกลี่ยแล้วดึงออกมานะคะ เราก็วางลง นะคะ แตกต่างจากเสื้อขาวเมื่อกี้เป็นเสื้อขาวคว่ำลงแต่นี้เราหงายขึ้น แล้วเอากระดาษไขที่ให้ในซองมานะคะ วางทับลง แล้วก็มากดความร้อนนะคะ โอเค แล้วก็กดลงนะคะ อุณหภูมิต่ำสุดสูงสุดเหมือนกันนะคะ 355 35 30 วินะคะสำหรับเสื้อสีต้อง 30 วินะคะ แล้วกดลง แล้วกดสตาร์ทนะคะ ก็ดึงออกมานะคะ เช่นเดียวกันค่ะ เราต้องรอให้กระดาษเย็นก่อนนะคะ ให้ตรงนี้เย็นนิดนึง เพราะถ้าเราดึงตอนร้อนเนี่ย มันสติกเกอร์มันจะติดมาด้วยนะคะ แล้วรอเย็นแป๊บหนึ่ง แล้วเราก็ ลอกออก เสร็จ เห็นไหมคะว่าตรงนี้จะมีขอบความเป็นสีขาวอยู่ ถ้าอยากให้พอดีเราจะตัดพอดีอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือถ้าเกิดช่วงไหนที่ไดคัตยากเราตีสีพื้นให้กับสีเสื้อ กรณีนี้อาจจะตีสีเส้นขอบเป็นสีชมพูเข้มได้นะคะ อันนี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นสำหรับการทำเสื้อยืดนะคะ ทั้ง แบบสีกับสีขาวนะคะ
การพิมพ์เสื้อยืด COTTON ด้วยเครื่อง Double Heat Press นี้ สามารถทำให้คุณออกแบบเสื้อยืดได้หลากหลาย ทั้งพื้นขาวและพื้นสี เพียงเท่านี้คุณก็สามารถสร้างสรรค์ลวดลายต่างๆ บนเสื้อ COTTON ได้อีกมากมายเลยทีเดียว สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ 083-034-0895 089-452-3504 www.idea2click.com หรืออีเมล idea2click@gmail.com Idea2Click จินตนาการที่ไม่สิ้นสุด